95.75 บ้านสมเด็จเรดิโอ
Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ฟังดี
Sex Must Say เรื่องเพศต้องบอก เพราะเพศเป็นเรื่องธรรมชาติ
เพราะเพศไม่ใช่เรื่องลามกอนาจาร
95.75 บ้านสมเด็จเรดิโอ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับพวกเราเป้ธนัญชัย
และมายมาริสาแห่งบ้านสมเด็จในรายการ Sex Must Say เรื่องเพศต้องบอก ออกอากาศทาง Masscom BSRU Channel หรือแฟนเพจ BS Radio
กับรายการที่นำเรื่องเซ็กมาบอกเล่าผ่านรูปแบบของพอดแคสต์ที่มีทั้งความรู้และวิธีรับมืออย่างถูกต้อง ให้ทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงเย็นแบบนี้นะครับ
หลังจากที่ได้ยินเสียงพวกเราไป 2 EP แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเผยโฉมหน้าให้ทุกคนได้เห็น และพูดคุยกันถึง topic ของเราในวันนี้กันค่ะ
ครับ topic ของเราในวันนี้ก็คือ แค่ไหนถึงพอดี
เรื่องบนเตียงที่หลาย ๆ คนก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีความสำคัญกับการใช้ชีวิต ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพและชีวิตคู่
ที่คู่รักที่คบกันหรือแต่งงานกันมานาน จะเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า เราควรมีเพศสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนถึงจะพอดี ก่อนที่อีกฝ่ายจะบอกว่า พอแล้ว
การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ แต่ความพอเหมาะพอดี ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายอยู่ตรงไหน ช่วงวัยของคู่สำคัญหรือไม่ และควรมีเพศสัมพันธ์ไปถึงเมื่อไหร่ มีปัจจัยไหนเกี่ยวข้องบ้าง วันนี้เราจะพาไปพบกับคำตอบกัน
โดยนักวิจัยเรื่องเพศได้ทำการสำรวจและศึกษาค้นคว้าจนพบว่าค่าความถี่เฉลี่ยที่ดีในการมีเพศสัมพันธ์ ของคนที่มีอายุระหว่าง 18-29 ปี คือ 112 ครั้งต่อปี หรือประมาณ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ อายุระหว่าง 30-39 ปี มีค่าเฉลี่ย 86 ครั้งต่อปี อายุ 40-49 ปี ค่าเฉลี่ย 69 ครั้งต่อปี
สำหรับผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนั้น อยู่ที่ 52 ครั้งต่อปีถือว่าเป็นอันดี แต่ถามว่าทุกคู่สามารถใช้ตัวเลขแบบเดียวกันนี้ได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ แล้วเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมที่สุดขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคู่ แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า มีเพศสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน ถึงจะดีต่อชีวิตคู่
สำหรับคู่รักที่แต่งงานกันและต้องการมีลูก ความถี่และความสม่ำเสมอในการมีเพศสัมพันธ์คือ วันละ 2-3 ครั้งจะเหมาะสมที่สุดในการปฏิสนธิได้ เพราะอสุจิจะอยู่ในอุ้งเชิงกรานของผู้หญิงได้ 2-3 วัน
ในขณะที่ไข่ของผู้หญิงสามารถผสมพันธุ์ได้ 1 ชั่วโมงถึง 1 วัน เมื่อไหร่ที่มีการตกไข่ ก็สามารถผสมพันธุ์ได้ทันที
เป็นการสืบเผ่าพันธุ์ตามครรลองธรรมชาติที่ให้ไว้ คือมีองคชาตและช่องคลอดที่แมทช์กัน แต่ปัจจุบันมีการทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
แต่เข้าใจว่าคู่รักส่วนใหญ่ต้องการมีเพศสัมพันธ์เป็นประจำ แต่ไม่สามารถกำหนดเป็นตัวเลขตายตัวได้ว่า คุณควรมีเพศสัมพันธ์กับคนรักกี่ครั้งต่อสัปดาห์
เพราะแต่ละคู่มีปัจจัยและปัญหาที่ทำให้ต้องงดการมีเพศสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไป
เช่น อายุที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ระบบฮอร์โมนและความตื่นเต้นลดลง บางคู่ต้องเลี้ยงลูก ไม่มีแม้แต่เวลานอน รวมถึงบางคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา นานๆครั้งจะเจอหน้ากันสักครั้ง หรือบางคู่มีช่วงเวลาที่ต้องการไม่ตรงกัน
เพราะงั้นคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามนี้คือ คุณควรมีเพศสัมพันธ์เมื่อมีโอกาสหรือมีความต้องการ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าการบรรเลงเพลงรักบ่อยๆจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและชีวิตคู่มีความสุขขึ้น
แต่การสำรวจคู่รักที่แต่งงานกันแล้วกลับพบว่า คู่รักที่มีเพศสัมพันธ์ 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่ได้มีความสุขกว่าคู่รักที่มีเพศสัมพันธ์สัปดาห์ละครั้งแต่อย่างใด
นั่นแสดงให้เห็นว่าการขึ้นสังเวียนรักบ่อยๆ โดยไม่ได้มาจากความปรารถนาจริงๆ ก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลดีเสมอไป แนะนำให้พยายามเปิดใจคุยกัน และการมีเพศสัมพันธ์ตามความต้องการนั้นถือว่าดีที่สุด
นอกจากนี้จากการศึกษายังพบว่าการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักน้อยลง มีปัจจัยมาจาก
ความเครียด อย่างที่รู้กันว่าความเครียดสามารถส่งผลให้ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการปวดหัว ปวดท้อง สภาวะทางอารมณ์ ทั้งหมดสามารถส่งผลให้เราหรือคู่รักหมดอารมณ์กันได้
ความไม่มั่นใจในรูปร่าง มีผลชี้ว่าผู้ที่ไม่มีความมั่นใจในรูปร่างตัวเอง มักขาดความมั่นใจเวลามีเพศสัมพันธ์ หรืออายที่ต้องเปลือยต่อหน้าคู่ของตัวเอง
ปัญหาสุขภาพ เช่น โรคไขข้อ ช่องคลอดไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง มักไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เนื่องจากเกิดอาการเจ็บ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างมือถือหรือโทรศัพท์เนี่ยทำให้คนเรามีเพศสัมพันธ์น้อยลง เนื่องจากมันจะดึงดูดความสนใจออกไป หรือเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจกว่าการมีเพศสัมพันธ์ แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าเรามีเพศสัมพันธ์ไปได้ถึงเมื่อไหร่
เรื่องมีเพศสัมพันธ์ได้ถึงเมื่อไหร่เนี่ย มันก็มีได้ตราบเท่าที่ช่องคลอดและองคชาตไม่หมดอายุเลย แต่ธรรมชาติจะสร้างให้ความต้องการทางเพศของผู้สูงอายุมีน้อยลงอยู่แล้ว ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดระดู หรือสภาวะวัยทอง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ช่องคลอดเริ่มแห้ง เวลามีเพศสัมพันธ์อาจเกิดอาการบาดเจ็บได้
ทำให้ความต้องการทางเพศของทั้งสองฝ่ายลดน้อยลง แต่สามารถช่วยได้ด้วยการใส่ฮอร์โมน เพื่อให้ช่องคลอดมีความชุ่มชื้นกระชับมากขึ้น ลดความเจ็บปวด หรืออาการบาดเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ได้
การใช้ตัวช่วยอย่างการป้ายเจลที่ช่องคลอดหรือองคชาตก็สามารถสร้างความชุ่มชื้นได้ การเล้าโลมทำให้ผู้หญิงมีสารคัดหลั่งออกมาได้บ้าง หรือการออรัลเซ็กก็สามารถสร้างสารหล่อลื่นตามธรรมชาติได้ อย่างน้ำลายเนี่ยก็สามารถเอามาหล่อลื่นได้เช่นกัน
แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า ถ้าคนโสดอยากเสร็จเพื่อสุขภาพบ้าง ต้องโลกสวยด้วยมือเราบ่อยแค่ไหนถึงจะพอดี
สำหรับคนโสดไม่ใช่เรื่องน่าอายหากจะช่วยตัวเอง อย่างน้อยก็เป็นการระบายออกที่จบได้แบบไม่ต้องเดือดร้อนใคร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จาก Harvard University ได้สำรวจและบันทึกพฤติกรรมของผู้ชายกว่า 32,000 คน เกี่ยวกับการช่วยตัวเองของแต่ละคน และพบว่าจำนวนการหลั่งของผู้ชายอย่างเรานั้น มีผลกับสุขภาพ แถมยังแนะนำด้วยว่าเราควรหลั่งรายเดือนอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่
คนที่อยู่คนเดียวแบบเปลี่ยวๆก็คงต้องเล่นกับน้องชายกันบ้าง เพราะวิจัยบอกว่าชายใดที่มีกิจกรรมทางเพศมาก อัตราเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากก็ยิ่งลดลง โดยนักวิทยาศาสตร์พบว่าการหลั่งแต่ละครั้งช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้อีกทาง
แม้การช่วยตัวเองจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยลดอัตราเสี่ยงโรคร้ายของผู้ชายได้ถึง 33% แต่เราไม่ได้บอกว่าการซักมือคือสิ่งมหัศจรรย์ขนาดนั้น
ขอย้ำอีกครั้งว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์และการออกกำลังกายก็ยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญกว่า ส่วนตัวเลขที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนั่นก็คือ 21 ครั้งต่อเดือน
จากที่เราเสนอมาจะเห็นแล้วว่าเราไม่ควรใส่ใจกับจำนวนครั้ง แต่ควรมองเรื่องความเข้าใจและสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่า สุดท้ายแล้วการมีเพศสัมพันธ์ควรมีอย่างปลอดภัย
โดยเริ่มจากการสวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ เพื่อลดการตั้งครรภ์ไม่พร้อม และเพื่อลดการติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์
และนี่ก็คือทั้งหมดของแค่ไหนถึงพอดี เท่านี้ก็รู้แล้วนะครับว่าแค่ไหนถึงพอดี ทั้งนี้ชีวิตคู่จะดีและมีความสุขได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีเพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ความรักความเอาใจใส่ การเข้าใจซึ่งกันและกันต่างหากที่สำคัญกว่า ยังไงก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นการเพิ่มความสุขให้ชีวิตคู่ของคุณด้วย
เอาละครับ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Sex Must Say เรื่องเพศต้องบอกแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทำความเข้าใจและนำไปใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมกันด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรับชมย้อนหลัง สามารถรับชมผ่าน YouTube Madcom BSRU Channel ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราและทีมงานขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมกับรายการ Sex Must Say เรื่องเพศต้องบอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Sex Must Say เรื่องเพศต้องบอก
เซ็ก มัสเซเรื่องเพศต้องบอก
เพราะเพศเป็นเรื่องธรรมชาติ
เพราะเพศไม่ใช่เรื่องลามกอนาจาร
95.75 บ้านสมเด็จเรดิโอ